สวัสดีครับพบกับสุข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 เมษายนนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุคนก็ติดสถานการณ์ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากล่าสุดรูเบน อโมริมนะฮะไม่น่าจะใช่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแล้วนะครับมั่วไปเบิดละครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะฮะข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเริ่มมีตัวละครลับมากมายเกิดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดเลยนะครับท่านผู้ชม เราไปติดตามชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งกันเลยนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะท่านผู้ชมลือสนั่นนะครับลิเวอร์พูลกำลังเปลี่ยนเป้าหมายไปพิจารณาโทมัสแฟรงค์อย่างจริงจังแทนที่ของรูเบน อโมริม ทีมทอล์กนะครับสื่อกีฬาชื่อดังบนเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าดูแล้วตอนนี้ทางด้านของไมเคิลเอเวิร์ด CEO ทางด้านฟุตบอลของลิเวอร์พูลนั้นอาจจะกำลังเตรียมที่จะตัดตัวเลือกความสนใจอย่างรูเบน อโมริมออกจากลิสต์รายชื่อผู้จัดการทีมที่พวกเขานั้นต้องการ หลังจากที่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่ออกมาว่าผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้ได้บินด่วนมาที่กรุงลอนดอนเพื่อเจรจากับตัวแทนจากสโมสรเวสต์แฮมและมีโอกาสที่จะรับงานเป็นผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดคนใหม่ในฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมทอล์กเองก็ได้ออกมายืนยันว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังเกี่ยวกับการพาตัวโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่กุนซือชาวเดนมาร์กรายนี้นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปี 2018 และสามารถพาทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับเลื่อนชั้นจากลีกแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จ และอยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างยาวนานถึง 3 ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว โดยนักเตะชื่อดังที่เคยร่วมงานที่โทมัสแฟรงค์เป็นคนปลุกปั้นที่เบรนท์ฟอร์ดก็ประกอบไปด้วยอีวานโทนี่ ไบรอัน เอบิโม ดาวิด รายาคริสเตียน อีริกเซน โยฮัน วิซ่าและคนอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ย้ายเข้ามาที่เบรนท์ฟอร์ดในราคาที่ถูกมากแล้วเป็นทางด้านของโทมัสแฟรงค์เป็นคนปลุกปั้นและขายออกจากทีมได้เงินและได้กำไร โดยในตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของโทมัสแฟรงค์นะครับนั้นยังเหลือกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจนถึงปี 2027 ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการที่จะคว้าตัวกุนซือรายนี้เข้าสู่ทีมแบบจริงจังแล้วก็ ลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาก้อนโตให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดเพราะเป็นทางเดียวที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถพาตัวผู้จัดการทีมคนเก่งรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้ตัวของโทมัสแฟรงก์ก็พร้อมแล้วล่ะครับที่จะทำงานกับทีมในระดับที่สูงกว่า ดังนั้นนะครับจึงเชื่อได้ว่าหากมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปที่ตัวของโทมัสแฟรงค์แล้ว ก็เชื่อได้ว่าดีลนี้น่าจะปิดดีลกันได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าทางลิเวอร์พูลของเรานั้นได้ติดต่อไปที่ทางด้านของโทมัสแฟรงค์แล้วหรือยังซึ่งมีเพียงแค่แต่ข่าวลือที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจเท่านั้นนะครับ แต่สื่อรายนี้ก็ยังเชื่อมั่นว่าโทมัสแฟรงค์นั้นมีความสามารถที่เพียงพอนะครับที่จะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแต่ทว่าจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของโทมัสแฟรงค์ก็คือตัวของเขานั้นยังไม่เคยพาเบรนท์ฟอร์ดคว้าแชมป์รายการใดๆได้เข้าสู่สโมสรได้เลยเพราะที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็คุมทีมระดับกลางตารางมาโดยตลอดซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดด้อยที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ชอบใจมากนักเพราะถ้าผู้จัดการทีมยังไม่เคยมีประสบการณ์พาทีมลุ้นแชมป์และตัวของนั้นจะพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้อย่างไรล่ะครับ ก็เรียกได้ว่า มีอีกรายชื่อผุดโผล่ออกมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับด่วนขยับเป็นตัวเต็งตัวเลือกใหม่กุนซือหงแดง เสือยกอาเน่สล็อตนะครับ เป็นตัวเลือกใหม่ขยับเต็งกุนซือลิเวอร์พูล อาเน่สล็อตนะครับกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ขยับมาเป็นตัวเต็งในตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังทีมสอบพลาดคว้าตัวโรเบนอโมริมแล้ว และมีรายงานว่าโรเบนอโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนหนึ่งในตัวเต็งในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่ประกาศอำลาหงแดงหลังจบฤดูกาลนี้ มีโอกาสไปย้ายคุมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดมากกว่าลิเวอร์พูลแล้ว โดยรายงานนี้ครับมาจากเดวิดออสตินผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเจรจากับกุนซือคนหนุ่มในวัย 39 ปีเช่นกัน ทำให้ตำแหน่งเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลยังคงเปิดกว้างอยู่ ลิเวอร์พูลนะครับรายงานล่าสุดว่าหงแดงคงต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่ และยังคงดำเนินต่อไปณตอนนี้รายชื่อกุนซือที่คาดว่าน่าจะอยู่ในตัวเลือกของสโมสรได้แก่โรเบโต ดาชาบีจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ดแกรี่โอนิลจากวูล์ฟแฮมป์ตัน และโทมัสทูเคิลจากไบเยิร์นมิวนิกพร้อมด้วยติโอโกม็อกตาผู้จัดการหนุ่มฟาแรงจาก โบโลญญา อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เน่สล็อตนั้นเป็นผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดก็กลายเป็นตัวเต็งในการเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูลต่อจากโรเบนอโมริมโดยร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายได้ขยับอัตราต่อรองขึ้นมาเป็น 3-1 เพื่อเข้ามารับงานตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อป เช่นเดียวกับเบนจาคอบผู้สื่อข่าวกีฬาชื่อดังก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เปิดเผยว่าณตอนนี้อาร์เน่สล็อตกุนซือทีมจากเฟเยนูร์ดกำลังกลายเป็นรายชื่อที่รับการพูดถึงมากที่สุดสำหรับการเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องผู้นี้ผมบอกผมบ่มักเลยครับพ่อแม่พี่น้องไผสิมักกะสร้างผมบ่มักครับโง่เฮงบ่ดีหัวล้านเนี่ยก็บักเทนหากครับผมบ่มักคนหัวล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องสิเอาอยู่บ่ครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลยังมีลุ้นดีลของรูเบนอโมริมหลังจากที่เจ้าตัวบินด่วนกลับโปรตุเกสจนมีข่าวลือว่าดีลอโมริมนั้นเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ล่มลงไปแล้ว มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับจากทางด้านของเปโดร เซเปปูล่าที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของรูเบนอโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมีการรายงานข่าวใหญ่ออกมาว่ารูเบนอโมริมนั้นได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของทางสโมสรเวสต์แฮมมาที่กรุงลอนดอนเพื่อเจรจากับเจ้าของสโมสรเวสต์แฮมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรเวสต์แฮมแทนที่ของเดวิดมอยที่มีข่าวลือว่ากำลังจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ โดยจากข่าวดังกล่าวนี้เองก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลถึงกับหมดอารมณ์ไปตามๆกันเป็นแถบๆเมื่อทางด้านของเดวิดออสตินสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับที่1จากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมาให้ข่าวนี้ในช่วงก่อนหน้านี้ว่ารูเบนอโมริมนั้นอาจจะไม่ใช่เป้าหมายการย้ายทีมของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วและณตอนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ กับผู้จัดการทีมรายอื่นๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และน่าจะมีการระบุชื่อออกมาให้เรารับทราบกันในเร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดทางด้านของเปโดร เซปูเปล่าก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดของตัวเองว่าณตอนนี้ตัวของเขานั้นยังคงสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวโรเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้านั่นก็เพราะว่าณตอนนี้การเจรจาระหว่างตัวแทนของโรเบน อโมริมกับตัวแทนของสโมสรเวสต์แฮมนั้นได้ล่มลงอย่างไม่เป็นท่าหลังจากที่โรเบน อโมริมเพิ่งจะเดินทางมาถึงกรุงลอนดอนได้ไม่นานโดยมีคำยืนยันว่าการเจรจาในครั้งนี้ไม่ประสบผลสำเร็จและไม่มีการดำเนินการไปในทิศทางที่เป็นบวกเลยและณตอนนี้ตัวของโรเบน อโมริมนั้นก็ได้เดินทางกลับที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าเดียวการย้ายทีมของโรเบน อโมริมเข้าสู่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะว่าทางด้านของโรเบน อโมริมได้เดินทางกลับไปโปรตุเกสในทันทีทั้งที่เพิ่งจะมีการเจรจาพูดคุยกันได้ไม่นานนั้น ทำให้เชื่อได้ว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะเจรจากันไม่ลงตัวและหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้และไม่แน่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแสดงความโกรธออกมาและล้มเลิกการประชุมในทันที เพราะไม่อย่างนั้นก็เชื่อได้ว่ารูเบน อโมริมคงจะไม่มีทางบินด่วนกลับโปรตุเกสไปในทันทีอย่างแน่นอน ทั้งที่เพิ่งจะลงเครื่องได้ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น โดยในตอนนี้นะครับทางด้านรูเบน อโมริมได้เดินทางกลับไปถึงกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีเหล่าบรรดานักข่าวเฝ้ารอเพื่อสัมภาษณ์กับตัวของรูเบน อโมริมว่าเดินทางไปที่กรุงลอนดอนทำไม ซึ่งทางด้านของรูเบน อโมริมก็บอกกับนักข่าวที่มารอทำข่าวไปว่าตัวเขาคนนั้นไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ และจะไม่ขอพูดถึงอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลยังคงมีโอกาสที่ดีอยู่ต่อไปสำหรับดีลการย้ายทีมของผู้จัดการทีมรายนี้ ในขณะที่ตัวเลือกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นก็มีโอกาสสูงมากพอที่จะถูกตัดออกไป เพราะการเจรจาที่ผ่านมานั้นไม่ประสบผลสำเร็จครับ มหากาพย์คักพ่อแม่พี่น้องพลิกไปพลิกมากูเลยว่าแม่นหนังซีเวียต เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลถอดใจไม่ไปต่อในดีลของกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอน ว่ายืนยันจะไม่ขายในราคาที่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโร สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตกเป็นข่าวลือล่าสุดอาจจะต้องคิดหนักอีกครั้งสำหรับดีลการคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอประกันหลังจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้แสดงความสนใจเป็นอย่างมากอยากจะได้ตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ให้ได้เพื่อแทนที่การจากไปของโจเอล มาติปและเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่กำลังจะถูกลดบทบาทลงในเร็วๆนี้เพราะมีอายุมากแล้วแต่ดูว่าในดีลนี้การย้ายทีมของกอนซาโล อิกนาซิโออาจจะไม่ใช่ดีลที่ง่ายแล้วสำหรับลิเวอร์พูลอีกต่อไป โดยรายงานนี้มาจากฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการ Give Me Sport โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของกอนซาโล อิกนาซิโออย่างใกล้ชิดและถือได้ว่ากองหลังรายนี้ก็เป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากโดยก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวรายงานออกมาว่ากอนซาโล อิกนาซิโอสามารถย้ายทีมได้ในราคาที่ถูกกว่าค่าฉีกสัญญาและค่าตัวจำนวน 40 ล้านปอนด์นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในเดี๋ยวนี้นั้นได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากโดยทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นพร้อมที่จะเรียกร้องค่าตัวในการย้ายทีมของกอนซาโล อิกนาซิโอเทียบเท่าค่าฉีกสัญญาจำนวน 60 ล้านยูโรหรือ 52 ล้านปอนด์เพียงแค่ราคาเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นคงไม่น่าจะโอเคกับค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้และถ้าหากลิเวอร์พูลประเมินว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ไม่คุ้มค่าก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีโอกาสที่จะถอนตัวออกมาจากดีลนี้ในทันที ผมยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ปลื้มกับค่าตัวจำนวน 60 ล้านยูโรเท่าไหร่นักสำหรับดีลนี้ และทางลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะยินดีที่พร้อมจะจ่ายเม็ดเงินที่จำนวน 40 ล้านปอนด์มากกว่าสำหรับดีลการย้ายทีมของกองหลังในวัย 22 ปีรายนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีความเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลนั้นจะต้องทำการต่อรองราคาค่าตัวของกอนซาโล อิกนาซิโอกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนอีกครั้ง แต่ก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายค่าตัวในดีลนี้ในจำนวนเงินที่มากกว่า 40 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเดินหน้าในดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อิกนาซิโอหรือไม่นะฮะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนเฉลยแล้ว ทำไมโชเซ่มูรินโญ่ถึงอยู่ในสนามคาเวนคอตเทจในเกมที่ฟูลแลม พบกับลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแทนที่จะเดินทางไปเชียร์ต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างแมนยูในการทำศึกใหญ่พบกับโคเวนทรีซิตี้ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม มีการตั้งข้อสงสัยเกิดขึ้นหลังจากที่มีการพบปะเห็นโชเซ่มูรินโญ่นั้นเข้าไปชมเกมการแข่งขันคู่ระหว่างฟูลแลมพบกับลิเวอร์พูลว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับการที่เขามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหรือไม่คนต่อไปจากเจอร์เก้นคล็อป เพราะเขาเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรของหงส์แดงเช่นเดียวกัน แต่มีรายงานหนึ่งที่น่าสนใจระบุว่าสาเหตุที่โชเซ่มูรินโญ่เข้าไปชมเกมนี้เนื่องจากว่าเกมนี้ลงเตะกันที่ลอนดอนและหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าโชเซ่มูรินโญ่นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรฟูลแลมเนื่องจากลูกชายของเขาเคยอยู่อะคาเดมี่ของศูนย์ฝึกของฟูลแลมมาก่อนในอดีตเพราะฉะนั้นเขาจึงรู้จักกับทีมงานหลายคนที่อยู่ที่ฟูลแลมนะครับ บทสรุปนะครับเขามีความสัมพันธ์นะครับเพราะลูกชายเขาเคยอยู่อะคาเดมี่ฟูลแลมนะครับก็อาจจะคิดถึงแล้วเขาก็มาดูเกมนะครับ ส่วนสื่อก็จับไปเชื่อมโยงกัน เฉยเลยนะครับก็เป็นข่าวกันได้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับฟานไดมั่นใจโคดี้กัปโปนะครับจะกลายเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูล เวอร์กิล ฟานไดนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าโคดี้กัปโป ตัวรุกรุ่นน้องในนามทีมชาติฮอลแลนด์จะเป็นคนสำคัญในอนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนดาวเตะในวัย 24 ปีเพิ่งผ่านการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลครบ 1 ปีหลังจากย้ายมาร่วมงานกันในช่วงจบฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายอย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงเจอกับปัญหาการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมซึ่งตรงจุดนี้กัปโปได้ลงเล่นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เพียงแค่ 13 เกมเท่านั้นแต่ฟานไดค์ก็มั่นใจว่ารุ่นน้องจะเป็นคนสำคัญภายในอนาคตของทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ก็ได้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในความคิดเห็นของผมตั้งแต่ที่เขาย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลมันเป็นเรื่องยากของเขาไปสักหน่อยในการที่เขาได้รับบทบาทลงเล่นในหลากหลายตำแหน่งก่อนหน้านี้แต่เขากำลังเรียนรู้และจะกลายเป็นคนสำคัญของสโมสรในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนฟานไดค์กล่าว ลิเวอร์พูลเหลือเพียง 5 เกมสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ซึ่งจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายในการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ประกาศอำลาทีมล่วงหน้าไปก่อนนั้นแล้ว โดยพวกเขารั้งอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนศึกพรีเมียร์ลีกด้วยผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามแมนซิตี้ทีมอันดับที่ 3 ก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์จากการที่มีเกมลงเล่นน้อยกว่า 1 เกม และมีคะแนนตามหลังอยู่เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น เราปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ไม่ง้ออมริม แฟนบอลหงแดงเทโหวตให้เจอราร์ดกลับมาคุมทีมหงแดง แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับรักเดียวใจเดียวโหวตอยากให้สตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมกลับมาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ในฐานะเจ้านายใหญ่คนใหม่ หลังรูเบนอมริมนายใหญ่ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนสอลงเอยกับเวสต์แฮมทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยังอยู่ในช่วงมองหากุนซือคนใหม่เข้ามารับภาระแทนหน้าที่ของเจอร์เก้นคล็อปที่เตรียมอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ โดยหลังจากที่ถูกทางชาบีอลอนโซปฏิเสธหวนกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยกุนซือสเปนนิดนะครับประกาศทำงานให้กับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปในซีซั่นหน้า หลังจากนั้นหงแดงก็โดนลือกับรูเบนอมริมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีเดวิดออสตินนักข่าวของเดอะแอตแลนติกเปิดเผยความคืบหน้าของสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เมื่อวันที่ 22 เมษายนว่าเรดเมชินไม่ได้สนใจตั้งแต่กุนซือโปรตุเกสอย่างที่ตกเป็นข่าว เนื่องจากอมริมจ่อลงเอยกับเวสต์แฮมส่งผลให้ไลส์กอเบตจัดสำรวจมุมมองของแฟนบอลสาวเดอะคัพอีกหนว่าพวกเขาต้องการได้ใครเข้ามาสืบทอดงานแทนที่กุนซือชาวเยอรมัน ต่อกรณีดังกล่าวแฟนบอลลิเวอร์พูลเทใจให้สตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมของสโมสรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ที่ 41% จากผู้ร่วมโหวตทั้งหมด 2,306 ราย แม้สตีวีจีจะมีผลงานที่ย่ำแย่ในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยทีมอัลอิติฟักรั้งอันดับที่ 9 ในศึกซาอุดิโปรลีกจากการเก็บแต้มได้เพียงแค่ 35 แต้มจากทั้งหมด 28 เกม ก็ได้ด้วยกันแม้ชาบีอลอนโซจะเมินคุมทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่ผลโหวตเลือกเขาก็เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ที่ 18% ตามมาด้วยเซเดนีซีดาน 8% เกรแฮมพอตเตอร์ 6% อังเก้ปอสเตโกกูกับโรเบโตดาเชบี้ 5% เท่ากัน ส่วนรูเบนอมริมและยูเลนนาเกลสมัน 4% เท่ากัน และฮันซี่ฟลิก 3% และลุยเอนริเก้ 2% นะครับ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ